จุดแนวรับสำคัญของเซ็ตนะครับ ตรงนี้ผมให้ไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด ก็เลขกลมๆนะฮะ ก็ หนึ่งหกเจ็ดห้า หนึ่งหกเจ็ดสี่ ประมาณนี้ เป็นเลขที่ไม่ควรจะลงมาหลุดเลยนะครับ ถ้าเกิดหลุดเลขนี้ลงมาก็มีโอกาสที่จะเกิดเทรนด์ขาลงสั้นๆได้นะครับ ก็ผนวกกับวันจันทร์และวันอังคารนี้เนาะ เป็น วันเปิดตลาดแค่สองวันของสัปดาห์เอาว่าง่ายๆนะครับ ก่อนที่จะปิดยาวในช่วงสงกรานต์อาจจะเกิดการ เก็งกำไรเทขายหุ้นมา เก็บเงินไปเที่ยวสงกรานต์อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ก็ต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับ แต่ผมมองว่ายังไงยังไงอะถ้าเกิดมีการเทลงมานะ ในช่วงก่อนสงกรานต์นี้ พฤษภาไม่น่าจะเกินพฤษภานะครับ ก็ต้องมีการลากกลับเพราะว่าเซตมันเป็นกรอบ sideway นี่ นะฮะเป็น sideway up ในกรอบใหญ่ๆเลยก็ผมก็มองว่าน่าจะยังคงวนเวียนอยู่แถวเนี้ย ถ้าเกิดไม่มี crisis หรือวิกฤตอะไรที่แบบรุนแรงแบบมากๆ หรือแบบใครโดนโจมตีโรงเก็บน้ำมัน ใหญ่ๆของโลกระเบิดซาอุลุอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ถ้าเกิดไม่ไม่ได้เกิดเหตุการณ์นี้ก็มองว่ามันก็ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบแบบนี้แหละนะครับ ไม่ไปไหนมาไหนนะครับ กรอบต่อให้ลงเป็นร้อยจุดนะครับ จาก พันเจ็ดร้อย เนาะลงมา พันหกร้อย มันก็ไม่ใช่วิกฤตอยู่ดีนะครับ ดูช่วงก่อนนะ จาก พันเจ็ดร้อย ลงมา พันหกร้อย แล้วก็ยังขึ้นไป พันเจ็ดร้อย ได้เฉยเป็น V shape ด้วยนะครับ ก็อยากให้เทรดด้วยสติ กันนิดหนึ่งนะครับอ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะผมพืชครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพ ไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับสำหรับในคลิปนี้นี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ตัวแรกคือ เอ เอ วี ชุดนี้ชัดเจนฮะว่ากลับตัวเป็นขาขึ้นอีกแล้วแนวต้านของเขาอยู่ที่ สองจุดเจ็ดแปด อ่าตรงนี้น่าสนใจนะครับ หุ้น เอ เค พี ยังคงอยู่ในโซนของการพักอยู่ อันนี้อัปเดตมาหลายวันแล้ว ผมขอข้ามไปเลยแล้วกันนะฮะ หุ้นอมานะ โอเค ชุดนี้ถ้าตีว่าเป็นการพักตัวเนาะ เออเขาไม่ได้ทำไฮใหม่ แต่เขาก็ไม่ได้ทำโลที่ต่ำลงมา ชุดนี้มีโอกาสนะครับชุดนี้มีโอกาสที่จะขึ้นเป็นเทรนชุดใหม่เนาะแนวต้านมองไว้ที่ ห้าจุดเก้า แล้วกันนะครับ หุ้น เอ เอส อันนี้เบรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแนวรับ ยี่สิบหก บาท จะเป็นการพักเพื่อหาจังหวะในการขึ้นต่อครับ หุ้น เอ ที พี สามสิบ ย่อเว้ย เป็นสายย่อครับ Stop Loss แล้วกันนะฮะ เอาไว้ที่ สองจุดหนึ่งห้า หุ้น อี ที ซี ชุดนี้สวยครับ แนวรับ สี่จุดห้า ถึง สี่จุดเจ็ด ใช้ได้เลยครับ เป็นการพักเพื่อหาจังหวะในการขึ้นต่อ หุ้น ไอ ไอ จี ชุดนี้ผมเคยบอกแล้วว่าหาจังหวะในการซื้อยากมาก แล้วตอนนี้ก็เริ่มที่จะเป็นเทรนด์เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครรอจังหวะในการพักอยู่ ผมคิดว่าน่าจะรอได้นะ เออ วันนี้วันพรุ่งนี้รอดูซิว่ามันจะมีการพักให้เห็นแบบจังๆหรือเปล่า ถ้าพักให้เห็นก็ค่อยว่ากันนะครับ แนวต้านอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดแปด ครับ หุ้น ไอ พี ชุดนี้ต่อให้เป็นการพักลงมาก็ไม่ได้ถือว่าเสียทรงครับ แนวรับอยู่ที่ ยี่สิบ บาท พอดิบพอดี แนวต้าน ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ยี่สิบสองจุดเก้า ครับ หุ้นคามาดที่ทิ้ง hammer ตัวนี้ไม่ได้แย่นะครับ แต่จริงๆสามารถใช้เป็นจุด stop loss ได้ก็คือวาง สี่จุดเจ็ดศูนย์ เนี่ยเป็นจุด stop loss ได้เลยนะฮะ ผมใช้ สี่จุดเจ็ดศูนย์ เนาะ เพราะมันจะได้เป็นเลขกลมๆ หุ้นคิสนะครับ ตรงนี้ไม่ได้เสียทรงครับ แนวรับ แปด บาท แนวต้าน เก้าจุดห้า หุ้นนุสายังคงทรงดีฮะ แนวต้านถัดไป หนึ่งจุดแปดสาม จะมีการพักเรื่อยๆระหว่างทางแหละครับ ก่อนที่จะไปถึง หนึ่งจุดแปดสาม ผมคิดว่าอาจจะกินระยะเวลาอาจจะเป็นเดือนก็ได้นะฮะ หุ้น พี ที ซี ชุดนี้แอบขึ้น ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แนวต้านอยู่ที่ ห้าจุดสาม นั่นเอง หุ้น เอส เอช อาร์ นะครับ เออ อันนี้สวย ผ่านเป็นจุดกลับตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วใน secondary สิบ นะฮะ คลื่นระยะกลางเนี่ย ชุดเนี้ยกลับตัวแล้วนะครับ แนวต้านอยู่ที่ สามจุดเก้าหก ก็ตีประมาณ สี่ บาทแล้วกันนะครับ หุ้น ซีด ตัวนี้ก็สวยเช่นกันนะครับ Stop Loss ใช้ สี่สิบเอ็ด บาทก็ได้นะครับ แนวต้านตรงนี้มองไว้ที่ สี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า หุ้น เอส เอ็น ซี ชุดนี้ก็พักสวยครับ แนวรับ สิบเก้า บาทครับ แนวต้านมีไหม เอ้ย ยังมีนะฮะ แนวต้านอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด บาทครับผม หุ้น เอส พี วี ไอ ชุดนี้กลับตัวต้นเทรนชัดเจนสวยงามครับ แนวต้าน เก้า บาท หุ้น ยู บิส ยังคงสวยอยู่นะครับ ใครที่ยังไม่มีของรอเอาก็ได้นะฮะ สี่จุดแปด แนวรับ แนวต้าน หกจุดสอง หุ้น วาย จี จี ชุดนี้ยังคงใช้ได้อยู่นะครับ เป็นการกลับตัวใน สอง รอบแล้วนะฮะ รอบแรกชุดนี้ รอบนี้ชุดที่สองนะครับ แนวต้านอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดสอง นั่นเอง ต่อมาคือซิก้า ขอดูทรงหน่อยนะ ชุดนี้ อ๋อ ชุดนี้กลับตัวนะครับ แต่ว่ากรอบมันแคบ กรอบข้างบนเนี่ยอยู่ที่ แปดจุดเก้าห้า แล้วก็ เก้าจุดสาม เท่านั้นเองนะครับ มองว่ายังคงเล่นอยู่ในกรอบตรงนี้อยู่เนาะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับ ติดมาสองตัวฮะ นั่นก็คือ A-cap A-cap นี่เอาไม่ทันบอกเลย ไม่มีทางนะ ใน ในลักษณะเนี้ย หาจังหวะในการเล่นยาก เพราะมาปุ๊บก็กลับตัวเลย แนวรับ เก้าสิบ ตังค์นะครับ หุ้นนุสาตรงนี้ผมพูดไปแล้วเนาะ ก็จบลงไปแล้วนะครับ ใครที่จะไปเฝ้าหน้าเทรดของตัวเองก็สามารถไป เฝ้าได้เลย และผมก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักรายการอย่างเป็นทางการนะครับ มีผู้สนับสนุนเข้ามานะครับ วันที่ แปด เมษายนเวลา แปดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีจำนวน แปดสิบแปด บาทครับ เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีแปดร้อยแปดสิบแปด บาทครับ ใช่คนเดียวกันหรือเปล่าครับ นะทำไมถึง <laughs> เออเนี่ยโอนมาแบบเลขเฮงๆนะ แปดแปด Infinity นะฮะ ขอให้รวยๆนะครับ โอนมา เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีสองร้อย บาท แล้วก็ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที สามสิบสามจุดสามสาม ขอบคุณมากๆนะครับ รายได้ทั้งหมดเราจะนำไปเป็นรายได้สำหรับเด็กฝึกงาน แล้วก็สำหรับพัฒนาชุมชนของเราต่อไปครับ เนื่องจากผมพูดแค่วันที่แปดนะครับ เพราะว่าขณะที่ผมอัดคลิปอยู่นี้ก็คือวันที่แปด นั่นเอง เขาอาจจะแบบถือเคล็ดก็ได้เนาะ เออ วันที่แปดโอน แปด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  อะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูคำถามกันต่อนะครับ ของวันที่แปดเนี่ย ตรวจสอบแผนครับ เอฟ วี ซี ทุน หนึ่งจุดเก้าแปด Stop Loss หนึ่งจุดเก้าห้า โอ้โห ผมคิดว่าไม่ได้นะ เอาจริงๆนะ ผม ผมคิดว่าไม่ได้ เพราะว่ามันแคบเกินไปนะครับ เป้า สองจุดสี่ ขอบคุณครับ เอฟ วี ซี เปิดหน้าดู เขาซื้อ ทุนประมาณ สอง บาทแล้วกันนะ Stop Loss หนึ่งจุดเก้าห้า อ่ะ ซื้อตรงนี้ อ๋อ แล้วมา Stop Loss ตรงนี้ อ่า ไม่ต้องนะฮะ Stop Loss ใช้ เป็น สองจุดหนึ่งหก ได้เลยครับผม เป็นการล็อกกำไรนะฮะ ขอความเห็นอาจารย์พืชเกี่ยวกับ พี เอส แอล ค่ะ ติดอยู่ สิบแปด จุดหนึ่งเก้า ขอความเห็นเกี่ยวกับ พี เอส แอล อืม มาครับผม พี เอส แอล เขาให้ทุนมาด้วยนะฮะ ติดอยู่ที่ สิบแปด กว่าๆนะครับ ตอนนี้เกิด New Low ในคลื่นย่อย ตอนนี้เสียทรงนะครับ อาจจะต้อง พิจารณาออกมาก่อนนะฮะ แต่ตอนนี้ก็ต้องตัดสินใจต่อนะ ว่าจะเอายังไง ถามภาพกว้างๆครับ อาจารย์พืชคิดยังไงเกี่ยวกับหุ้น โรงไฟฟ้าตอนนี้อยู่ในโซนล่างแทบทุกตัว ในระหว่างที่หุ้นกลุ่มอื่นเตรียมลงหุ้นกลุ่มนี้น่าจะมีโอกาสมาไหมครับ อ่ะ ถามกว้างๆก็ตอบกว้างๆแล้วกันนะครับ ตอบอย่างนี้นะฮะ หุ้นโรงไฟฟ้าเนี่ยเป็นหุ้นที่เป็น defensive stock พูดง่ายๆก็คือเป็นคล้ายๆกับหุ้นกองหลังครับ เอาไว้อุดรูรั่ว ถ้าเกิดคุณไปได้หุ้นกลุ่มนี้ในราคาที่ดีแล้วแล้วก็ผมคิดว่าเขาจะเป็นกองหลังที่จะอุด ไม่ให้พอร์ตของคุณนั้นน่ะมันร่วงลงไปมาก ต้องเป็นโรงไฟฟ้าที่ไม่เน้นในเรื่องของการขยายด้วยนะ ต้อง ยังไงนะครับ คือโรงไฟฟ้าหนึ่งโรงอ่ะสมมตินะฮะ อันนี้เป็นโรงไฟฟ้านะครับ ผลิตกระแสไฟฟ้ามันจะมี max ของมันว่าจะผลิตได้เท่านี้ แน่นอนรายได้แทบจะ fix นึกออกไหม รายได้รายจ่ายทุกอย่างแทบจะ fix ยกเว้นจะเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาบางอย่างทำให้แบบโอ้อยู่ดีๆรายได้สูงมีรัฐบาลเข้ามาสนับสนุนหรือรายได้ต่ำมีการแบบเปลี่ยนแปลงในเรื่องพลังงานน้ำมันขึ้นราคาอะไรเงี้ย เออ อ่ะมันมันก็จะ fix อยู่ประมาณนี้ เพราะฉะนั้น ตัวธุรกิจแทบจะไม่ไปไหน นะครับแต่ถ้าเกิดโรงไฟฟ้าต้องการขยายกิจการเขาต้องทำยังไงฮะหนึ่งไปลงทุนครับลงทุนสร้างโรงไฟฟ้าใหม่ขึ้นมาแต่การสร้างโรงไฟฟ้าสักโรงเนี่ยใช้ทั้งเงินทุนใช้ทั้งการต่อรองนั่นนู่นนี่ตรงนี้ก็ห้ามสร้างตรงนั้นก็ไม่ได้ทำไม่ดีอะไรนึกออกไหมฮะอืม นะครับการขยายจะ เป็นไปได้ยากมากเลยหรือกระโดดต่อไปฮะไปสร้างโรงไฟฟ้าที่ต่างประเทศอันนี้ยังดูง่ายมากกว่าอาจจะบุกไปญี่ปุ่นไปจีนหรือไปแถวเนี้ยนะฮะลาวพม่าเวียดนาม กัมพูชาอะไรก็ว่ากันไปนะครับอยู่ที่ มีการสนับสนุนของประเทศนั้นๆมี adder มีอะไรเข้ามาหรือเปล่านะครับทีนี้ สุดท้ายนะครับคือถ้าเกิดอยากจะเติบโตผมก็มองว่าต้องใช้ระยะเวลาอยู่ดีหรือ อยากจะเติบโตอย่างอื่นก็คือไปลงทุนอย่างอื่นเลยไปลงทุนคริปโต ไปลงทุน ซื้อธุรกิจอื่นไป merge กันกับธุรกิจอื่นอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดอยากจะโตนะแต่ถ้าเกิดตัดพวกนี้ออกไปนะฮะมันก็คือ defensive stock มันก็จะกลับมาอยู่ที่สามัญของมันก็อยู่ตรงตรงนี้ในมุมมองของผมก็คือถ้าโรงไฟฟ้ามาในราคาที่มันต่ำมากๆ พี อี ที่มันถูกมากๆมันต้อง พี อี ถูกอยู่แล้วนะครับมันถึงจะได้ในราคาที่ดีเพราะฉะนั้น ถ้าอยากได้หุ้นกองหลังดีๆก็รอจังหวะแล้วกันแต่เขาไม่ได้ถามเป็นหุ้นตัวไหน มาเลยนะก็ไม่รู้จะตอบยังไงก็ตอบรวมๆประมาณนี้น่าจะพอเห็นภาพกันนะครับ อยากให้อาจารย์พืชอธิบายเกี่ยวกับการแหย่ไส้หลุดแนวรับแล้วดึงกลับ แบบไหนที่ไม่เสียทรง อ่ะนี่ดีมากมีกรณียกตัวอย่างด้วยนะครับ เอส โอ วันที่เจ็ดเมษายน และลักษณะแบบไหนแม้จะดึงกลับก็ถือว่าเสียทรงโอเคเข้าใจคำถามใช่ไหมคะอ๋อมีถามทวนมาด้วยเข้าใจนะครับ โอเคอ่ะเขียนให้ดูง่ายๆเลยแล้วกันนะครับการแหย่ไส้และดึงกลับที่ไม่เสียทรงเนาะก็ต้องเป็นการเลยผ่านจุดกลับตัวตรงนี้ เห็นไหมจุดเนี้ยจุดซีเรียสจุดที่มันเป็นต้นเทรน ถ้าไปเกิดไส้มีการดึงกลับ ที่มันหลุดโลก่อนหน้าอย่างเงี้ยอันนี้โอเค ไม่เป็นไร แต่เมื่อใดก็ตามที่ปั๊บกลับตัวอย่างเงี้ยแล้วไปแหย่ไส้ ดึงกลับต่อให้ดึงกลับก็ตามจุดตรงเนี้ยที่เรามองว่าเป็นจุดกลับตัวถือว่าใช้ไม่ได้แล้ว เข้าใจ ที่ผมตอบใช่ไหมครับโอเคนะครับแต่ส่วน เอส โอ เนี่ยวันที่เจ็ดเดี๋ยวผมดูให้ เอส โอ วันที่เจ็ดอ๋ออย่างนี้อย่างนี้ไม่เสียทรงนะฮะบอกได้เลยว่าไม่เสียทรงอ่าเหมือนกับภาพที่เขียนใช่ไหม จุดนี้ก็จะเป็นจุดกลับตัว เก็ตไหมฮะ อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ แหย่ไส้ลงมาดึงกลับไม่มีปัญหาครับ อยากให้ติดตามจังเลยอะว่าหลังจากเนี้ยมีชุดไหนที่ไม่ต่ำกว่าไส้ไหม และถ้าเกิดมีแท่งเขียวอยู่โซนประมาณนี้นะ ผมว่าโอกาสไปต่อจะสูงมาก แล้วก็มีโอกาสที่จะปั้งดีดมาอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดหลุดไส้ตรงนี้อ่ะหลังจากนั้นนะ สมมติว่าหลังจากนี้เกิดปั๊บพักหลุดอ่ะอันนี้ก็ไม่น่าติดตามแล้วนะครับ รบกวนวิเคราะห์แนวโน้ม ดี เจ เอฟ นะฮะที่เพิ่งเปิดตลาดมาแค่ สอง วันนะครับ ซื้อ ห้าจุดแปด ตอนปิดวันศุกร์ดิ่งลงมา ห้าจุดศูนย์ห้า cut loss เท่าไหร่ดี ครับยังมียังมีวงเล็บมาออกนะหุ้นเพิ่งเข้าตลาด สอง วัน มองไม่ออกเลยมึนตึ๊บนะฮะแล้วผมจะเหลืออะไรล่ะครับ <laughs> ขนาดตัวเองจริงๆก็รู้อยู่นะ ว่าหุ้นเข้าตลาดไม่มีกราฟให้ดูแล้ว เออผมก็ไม่รู้จะตอบอะไรนะฮะยังมาตอบว่ามึนตึ๊บนะฮะ มีคุณเกมเมอร์บอกว่าลองใช้ time frame หนึ่งนาทีดูครับ ลองดูแล้วกันนะฮะ อันนี้ผมขออนุญาตข้ามนะครับ ไม่ได้ตอบให้เนาะ มันไม่รู้จะดูอะไรจริงๆนะครับ โอเค อ่ะ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ พยายาม ดูดีๆแล้วกันนะครับ ดูทรงดูดีๆ แล้วก็ถ้าเกิดกะไปเล่น day trade แบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าไม่ได้จริงๆก็ต้องคืนของเข้าไปเนาะ เออ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเข้าไปซื้อเนี่ยเราต้องรู้ stop loss ในใจอยู่แล้ว ต่อให้ไม่มี ไม่มีโลไม่มีอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเรายอมรับการขาดทุนได้เท่าไหร่นะครับอ่ะและก่อนจากกันไปนะครับ ใครที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิกช่อง Money Hero นะครับ เรามีสมาชิกกลุ่มปิด Facebook ระยะ สาม เดือน ใครที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at Money Hero ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็ e-book เล่มใหม่ล่าสุดนะครับ e-book ดี ดับเบิลยู ครับ มือใหม่ใครที่สนใจ อยากลอง ดี ดับเบิลยู อยากจะศึกษาหาความรู้เรื่อง ดี ดับเบิลยู นะครับ ตอนนี้เรามีจำหน่ายแล้ว ใครที่สนใจก็สามารถถามมาได้ที่ ไลน์ แอด ที่ที่เดิมเลยนะครับ ไลน์ at Money Hero ครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย